แกงเราก็ใส่อะไรครบแล้วใช่ไหมคะ เราก็รอให้เดือดเลยค่ะ ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ มูมูก็ได้เตรียมเครื่องแล้วนะคะ เพื่อที่จะทำห่อหมกค่ะ ค่ะ ตอนนี้ห่อหมกของเราก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองแกะดูค่ะ
เดี๋ยวผมจะมาชิม อันนี้แกงอะไรนะ
แกงเลียง
แกงเลียงของ คุณน้ำเย็นนะครับ ว่าอร่อยหรือเปล่า
เป็นไง
เข้ากันได้นะครับ
เข้าไหม
เข้าเข้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้ำบ้านๆนะคะ อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้น้ำก็มากับน้องมูมู
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เขาก็จะมาเป็นแม่ครัวของเรานะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรนะ
หัวปีจ้า
หัวปี เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าเราจะมาทำเมนูหัวปีมีอะไรบ้างค่ะ ไปค่ะ ไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็จะไปเก็บหัวปีกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ว่าเราจะเก็บหัวปีสักกี่ลูก ไปค่ะ เก็บถึง เก็บกับมือเลยถึง นี่ค่ะ หัวปีของเราก็หัวใหญ่นะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ไปเก็บหัวปีมาเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ หัวปีของเราได้มาสองหัวนะคะ วันนี้มูมู เราจะทำกับข้าวเกี่ยวกับหัวปีใช่ไหมคะมีอะไรบ้างคะ
ใช่ค่ะ ยำ
มียาม แล้วก็ห่อหมกเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทอดหัวปี แล้วก็วันนี้มีแกงเปิดด้วยนะคะ ไปค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้น้องมูมูก็เริ่มหั่นหัวปีแล้วนะคะ หั่นหัวปีเพื่อจะทำห่อหมกนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มกันหั่นแล้วค่ะ มีเด็กน้อยมาร่วมแจมด้วยค่ะ ลูกสาวน้องมูมู ตาเอ๋ ค่ะ ส่วนน้ำเองก็จะมาเตรียมเครื่องแกงของแกงเปิดนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ก็มีตะไคร้ หัวหอม กระเทียม แล้วก็พริกแห้งนะคะ มาค่ะ เราเริ่มกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เครื่องแกงที่น้ำตำเสร็จนะคะ น้ำก็จะตำไม่ละเอียดนะคะ ตำแค่ให้มันหยาบๆพอค่ะ นี่ค่ะ เครื่องแกงที่เราตำเสร็จนะคะ เราก็จะใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยใบย่านางนะคะ ที่เราคั้นเสร็จแล้วค่ะ นี่คั้นเสร็จแล้ว ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะใส่ฟักทองไปเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ เพราะว่าต้องใส่อย่างอื่นอีก นี่ค่ะ ประมาณนี้ พอ ตามด้วยชะอม ชะอมเลยค่ะ ชะอม และตามด้วยหน่อไม้นะคะ หน่อไม้ค่ะ นี่เลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยเห็ดค่ะ แกงเราก็ใส่อะไรครบแล้วใช่ไหมคะ เราก็รอให้เดือดเลยค่ะ ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ แล้วค่อยปรุงรสที่หลังค่ะ แล้วนี่ปรุงยำแล้ว
ยัง ยาวงเนาะ
มามาวายาวง
ก็ นับได้บิกิเนาะ
ไม่ต้องทำยาวงดิ นี่ก็นั่นก็มัมแหละ นี่ค่ะ มูมูก็ได้เตรียมเครื่องแล้วนะคะ เพื่อที่จะทำห่อหมกค่ะ ก็มีหัวหอมกระเทียมตะไคร้ เช่นเคย นี่ค่ะ เราก็จะใส่เครื่องแล้วนะคะ ของห่อหมก เครื่องที่ตามไว้ค่ะ
ก็ แม่ก็พูดสิคะ
ค่ะ เครื่องแกง อันนี้ห่อหมกกะเหรี่ยงนะคะ ใส่น้ำมันลงไปด้วย เพื่อไม่ให้ติด แล้วก็ใส่แป้ง ใส่แป้งลงไปเลยค่ะ ใส่ผงนัวลงไปนิดนึง ผงนัวแล้วก็ตามด้วยเกลือค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ
เราใช้ช้อนนะจ๊ะ
คลุกเลยจ้า คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยจ้า ใส่น้ำลงไปเล็กน้อย มาค่ะ แกงเปิดเราก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เมื่อกี้เรายังไม่ได้ปรุงรสนะคะ อันนี้เราจะใส่ ปลาร้าลงไปค่ะ ใส่ปลาร้าลงไปหน่อย ปลาร้า ตามด้วยชูรส ตามด้วยชูรสนะคะ ชูรสนิดนึง ตามด้วยเกลือนิดหน่อยค่ะ ไม่ต้องเยอะค่ะ เดี๋ยวเค็ม ค่ะ นี่นะคะ เราก็เริ่มกันห่อแล้วนะคะ ห่อเลยค่ะ ห่อ ห่อเสร็จเราก็วางลงไปเลยค่ะ
อันนี้ใส่พริกแกงนะคะ อันนี้ไม่ใส่
นี่ค่ะ ห่อหมกของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปิดฝาแล้วก็ลงเตาเลยค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้หัวปีชุบแป้งทอดของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปทอดกันค่ะ มาค่ะ ต่อด้วยหัวปีทอดของเรานะคะ ทอดเลย นี่นะคะเราก็ได้ตำแตงเปรี้ยวด้วยนะคะ น้ำพริกแตงเปรี้ยวค่ะนี่ค่ะ signature ของเรานะคะน้ำพริกแตงเปรี้ยว อร่อยแน่ๆค่ะ นี่ค่ะยำหัวปีของเราก็เริ่มแล้วนะคะ ยำ ยำหัวปีค่ะ ตอนนี้หัวปีทอดของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ค่ะตอนนี้ห่อหมกของเราก็สุกแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองแกะดูค่ะ โอ้ยหน้าตาน่าทานเลยนะคะ มาค่ะเดี๋ยวเราจะกินข้าวกันเลยค่ะ ตอนนี้กับข้าวของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ แกงเลียงแกงเลียงค่ะ
นี่อะไรเนี่ยแกงเลียง แล้วนี้เนี่ย
อันนี้หัวปีทอด
หัวปีชุบแป้งทอดใช่ไหม่
ใช อันนี้ยำหัวปล
อันเนี้ย ยำหัวปลี
ี ใส่ปลากระป๋อง
โอเคอันเนี้ย
อันนี้พริก
น้ำน้ำพริกแตงเปรี้ยวใช่ไหมครับผม
น้ำ ใช่ อันนี้ห่อหมก
อ๋อห่อหมกหัวปลีใช่ไหม
ใช่ ใช่ห่อหมกหัวปลี
อันนี้ไม่เกี่ยวนะ
อันนี้ไม่เกี่ยว <laughs> อันนี้
อ๋ออันนี้เอาเอาไปทิ้ง
อันนี้เสริมมา
<laughs> โอเคครับผม
โอเคค่ะ
โอเคต่อไปจะทำอะไรกินข้าวเลยนะ
รับประทานกันเลยค่ะกินข้าวเลยค่ะ
โอเคมาครับ
มาค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะวันนี้นะคะก็จะมากินข้าวกันหลายคนเลยค่ะก็มีน้องวัดน้องพักกาแล้วก็พี่หนุ่ม
น้องหนุ่ม
<laughs>
ไม่ยอมเลยใช่ไหม
ไม่ยอมต้องน้องหนุ่มเท่านั้น
ค่ะมาค่ะมากินข้าว
เดี๋ยววันนี้มาชิมกันนะครับว่าฝีมือคุณน้ำเย็นกับ น้องมูมูหรือน้องละไพเนี่ยอร่อยหรือเปล่านะครับ น้องละไพนี่เคย
เขาเคยอยู่ในช่อง
เคยเคยไปเป็นแม่ครัวให้กับผมด้วยนะครับในช่องคนเดินทางนะครับผม ถ้าใครติดตามผม มาตั้งแต่แรกนี่ก็จะได้เจอน้องละไพหรือน้องมูมูนะครับทำข้าวให้เรากิน
ใช่แล้ว
มา จะกินข้าวใช่ไหม
มาค่ะ กินเลยค่ะ
อ่ะแล้วน้องละไพน้องน้องมูมูอ่ะ
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขาออกมา
อ๋อโอเค เดี๋ยวผมจะมาชิมอันนี้แกงอะไรนะ
แกงเลียง
แกงเลียงของ คุณน้ำเย็นนะครับว่าอร่อยหรือเปล่า เน้นเห็ดเข็มทองหน่อยเพราะว่าผมโดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบเห็ดเข็มทองนะครับ บิสมิลลาห์ อืม
เป็นไงคะ อร่อยไหม ใช้ได้ไหม
อร่อยอร่อย จิกขมไม่น้อยหน่อไม้ป่ะ
ไม่ใช่ ชะอม
อืมขมใช่ไหมอืม
ใช่ น้องวัดเป็นไง
อืม
หัวปีทอด
อร่อยครับกรอบดีครับ เหมือนขาดน้ำจิ้มหรือเปล่าครับ
ใช่ไม่ได้ทำ
อืมอืมดีมันต้องมีน้ำจิ้มนะมา
ก็แบบนี้ก็อร่อยครับ
อ่ะ พี่หนุ่มลองชิม
อันนี้ต่อเลยนะ
ยำหัวปลีปลากระป๋องค่ะ
หัวปลีใช่ไหมอืม
หัวปลี
โอเค
อืมครับผม อืม
อืมอร่อย
เป็นไงคะ
อืม <coughs> ปรุงอ่อนมานิดนึง
อ๋อค่ะ
เลยรวมๆอร่อยนะครับ แล้วต่อไปห่อหมกมา
ห่อหมก
อ๋ออ๋อ อืม นี่ครับ อืม อันนี้พอดีครับอร่อย อืม
รวมแล้ว
โดยโดยรวมแล้วถือว่าใช้ได้นะครับอร่อยเลยนะครับผม
ค่ะ
มามากินข้าวกันครับ
แตงเปรี้ยว
อร่อยค่ะ อร่อย
อร่อยครับ ชิมแกงเลียงหน่อย
วันนี้สีมือน้อง น้องมูมูนะคะ
ใช่หรอ
ฝีมือน้ำก็มีแค่แกงเลียงอันเดียวค่ะ
โอ้ยกินก่อนก็ได้ค่ะ <laughs> อร่อยไหมพ่อกา
อร่อยมากครับ
อร่อยมั้ง
ลงท้องนะครับทุกคน
ดีกว่ามาม่าหน่อยเนอะ
<laughs> ลงท้อง
หรือว่าดีกว่าเรียนมากระดานหน่อย อันนี้ใบอะไรนะ เอาใบมะกอกเหรออืม
ใบมะกอกอ่อน
อืมอืมอืม
ขอบ้าง
น้องวัดจะเล่นละใบมะกอกอ่อน
<laughs> มากินกับยำหรือเปล่าพี่
ได้กินได้
ใช่ไหม
อ๋อต้องลอง
วันนี้ไม่มีใบชายำนะยำใบชา
ไม่มี ไม่มี
อืม
ยำใบชาอร่อย
เป็นไง
เข้ากันได้นะครับเข้าเข้า
เข้าไหม ค่ะ ตอนนี้เราก็กินข้าวกันเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนอร่อยไหมคะ
อร่อยครับผมแกงเปิดอร่อยมาก
แกงเปิดนะครับ
ใช่ อร่อยมาก
ไม่ไม่ไม่มีเปื้อนนะเปิดเฉยๆนะ
ไม่เปื้อนเปิดเฉย
<laughs> น้องปากกาชอบเมนูอะไรอะไรมากสุด
ชอบเมนูก็ทุกคนได้จ้อนะครับทุกคน
ดูแต่จ้ออ๋อ
หัวปีทอด
หัวหัวปี
ๆหัวปีทอด
หัวปีชุบ
ทอดนะครับ
หัวปีชุบแป้งทอด
แป้งทอด
ใช่
ครับผมแล้วเอ่อ เอ่อหนอรับไพแล้วครับชอบชอบเมนูไหนมากสุดครับ
<laughs> ดูไปแปดร้อย
หัวปีทอดเหมือนกันหัวปีชุบแป้งทอด
หัวปีทอด อ๋อ
ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้ำด้วยนะคะ กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้ำด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ